สวัสดีครับ กลับมาพบกับบอลโอเคกันอีกครั้ง วันนี้วันพุธที่ สิบสี่ กันยายน กลับมาเจอเจอทีเด็ดตัวเน้นติดดาวกันเหมือนเดิม คัดเฉพาะคู่ที่มั่นใจสุดจัดชุดจัดเดี่ยวของมันต้องมี ค่ำคืนวันนี้มีมาฝากเพียงแค่คู่เดียวตัวเดียวอันเดียว ในศึกกัลโช่เซเรียบราซิลซานโตสกับครูไซโล ห้ามพลาดด้วยประการทั้งปวง ฝากทุกท่านที่เข้ามารับชมรับฟังกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันไว้ด้วยขอบพระคุณมากๆครับ เรามาเช็คข้อมูลสองพูดูแฮนดิแคปซานโตสกับครูไซโล กัลโช่เซเรียบราซิลแข่งขันกันตอนตีห้า สนนราคาให้ เป็นราคาต่อแค่น้ำนะเสมอซานโตส สองทีมในครึ่งตารางล่างมาเจอกันครับซานโตสอยู่อันดับที่สิบเจ็ดของตารางมีอยู่ยี่สิบเอ็ดคะแนน ผลงานห้าเกมหลังสุดดูไม่ดีสักเท่าไหร่ชนะหนึ่งเสมอหนึ่งแพ้สาม ในขณะที่ครูไซโลเป็นทีมอันดับที่สิบสองของตารางมีอยู่ยี่สิบหกคะแนน ผลงานห้าเกมลีกหลังสุดก็ดูไม่ดีสักเท่าไหร่เช่นเดียวกัน เพราะไม่ชนะเลยเสมอสามแพ้สอง อย่างไรก็ตามครับสิ่งแรกที่จับต้องได้ และคงต้องพูดกล่าวถึง ซานโตสจะเห็นว่าพวกเขาชนะหนึ่งเสมอหนึ่งแพ้สาม สามเกมที่แพ้คือเกมเยือนล้วนๆ สองเกมที่ชนะหนึ่งเสมอหนึ่งคือเกมในบ้าน ส่วนครูไซโลเสมอสามแพ้สอง สองเกมที่แพ้เกมเยือนล้วนๆ สามเกมที่เสมอก็คือเกมในบ้านล้วนๆเช่นเดียวกัน อ่าจะเห็นว่าทั้งสองทีมนี้ ในบ้านถือว่าอย่างน้อยก็มีความเหนียวแน่นแพ้ยากนะ มาส่องพูดูแฮนดิแคปจากเจ้าทั้งห้าราย ปรากฏว่าวันนี้เจ้าทั้งห้ารายในส่วนของราคาพูเลือกอยู่กับซานโตสเจ้าบ้าน ปรับราคาลดลงทั้งหมดครบถ้วน ในขณะเดียวกันในช่องทีมเยือนครูไซโล เจ้าทั้งห้ารายก็ปรับราคาเพิ่มขึ้นครบถ้วน เจ้าบ้านลดลงครบถ้วนทีมเยือนเพิ่มขึ้นครบถ้วน ช่องเสมอขึ้นสามลงสองเพราะนั้นสองภู ยืนหลักอยู่ที่ซานโตสเจ้าบ้าน แฮนดิแคปในราคาเสมอซานโตส เจ้าทั้งห้ารายเลือกปรับราคาลดลงในช่องเจ้าบ้านบอลต่อ ในขณะที่บอลรองสี่จากห้ารายปรับราคาเพิ่มขึ้น เพราะฉะนั้นภูนี้แฮนดิแคปนี้ ไม่มีเหตุผลอื่นใดครับที่จะ ไม่อยู่กับซานโตสเจ้าบ้านเพราะเขาชี้ขนาดนั้น อยู่ซานโตสเป็นทีเด็ดตัวเน้นสิบดาวตัวเดียว ประจำค่ำคืนวันพุธนี้ครับ วางใส่ต่อซานโตสในราคา แค่น้ำเสมอนะ แต่ถ้าแต่ถ้านะ เจอราคาปอปลาลบห้าสมมุตินะ ก็ยังอยากให้อยู่ซานโตสอยู่ดีครับ วัดใจเลย เสมอเสียครึ่งกับได้กินเต็มไม่โดนน้ำ อ่า แนะกันอย่างนี้ ขอท่านโชคดี เจอกันใหม่ในวันพรุ่งนี้ สวัสดีครับ